สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ลงทุน .invest นะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่แบบตื่นเต้นมากมาคุยกันค่ะ เป็นเรื่องของหุ้นตัวหนึ่งที่ชื่อ CoreWeave หรือว่า CRWV ที่อยู่ดีๆ ก็พุ่งแรงแซงทางโค้งจนทุกคนต้องหันมาดูเลยล่ะค่ะ ใช่เลยครับ และคำถามสำคัญของวันนี้ก็คือ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมหุ้นตัวนี้ถึงพุ่งพรวดเดียวบวกไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ภายในอาทิตย์เดียวได้เหรอครับ มันไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ วันนี้เราจะมาไขปริศนานี้ไปพร้อม ๆ กันครับ โห ตัวเลข ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่มันเยอะมากเลยนะคะ คือปกติหุ้น tech เนี่ยขยับแค่วันละไม่กี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าเยอะแล้ว แต่อันนี้คือบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในสัปดาห์เดียว มันต้องมีข่าวดีแบบสุดๆ ซ่อนอยู่แน่นอนเลยค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันเลย ก่อนจะไปหาสาเหตุ เรามาดูภาพรวมกันก่อนสักนิดนะครับ ตอนนี้เนี่ยราคาหุ้นเขาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสองสาม ดอลลาร์ แล้วถ้านับตั้งแต่ต้นปีมานะครับ ผลตอบแทนบวกไปแล้วตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห ทำให้มูลค่าบริษัทตอนนี้พุ่งไปแตะ ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์แล้วนะครับ เรียกว่าเป็นหุ้นที่มาแรงมากๆเลยครับ น่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วอะไรล่ะที่อยู่เบื้องหลังการพุ่งขึ้นครั้งใหญ่นี้ จากที่เราไปสืบมานะคะ พบว่ามี สาม ปัจจัยหลักๆ ที่เป็นเหมือนจิ๊กซอว์ที่ต่อกันได้ลงตัวพอดีพอดีเป๊ะเลยค่ะ เรามาเริ่มแกะรอยจากชิ้นแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ครับผม ปัจจัยแรกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวจุดระเบิดเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือข่าวใหญ่จาก Nvidia ครับ ที่ ซี อี โอ เจนเซนหวงเนี่ยออกมาประกาศเปิดตัวแพลตฟอร์ม AI รุ่นใหม่ล่าสุด ชื่อว่า Rubin ความพีคก็คือ CoreWeave เป็น partner กลุ่มแรก ๆ ที่จะได้ใช้ชิปตัวนี้ก่อนใครเพื่อนเลยครับ เพราะอะไรนะเหรอครับ ก็เพราะว่า Nvidia เองก็ถือหุ้นใน CoreWeave อยู่เกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน การได้ใช้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดก่อนใคร ก็เหมือนได้เปรียบคู่แข่งไปก้าวหนึ่งเลยครับ อ๋อ เข้าใจเลย เหมือนมีพี่ใหญ่คอยหนุนหลังอยู่นี่เองนะคะเนี่ย แล้วนอกจากเรื่องของ Nvidia แล้ว ปัจจัยที่ สอง ก็คือเรื่องของบรรยากาศในตลาดโดยรวมค่ะ คือก่อนหน้านี้นักลงทุนอาจจะแอบกังวลนิดหน่อยว่า เอ๊ะ บริษัทต่างๆ จะเริ่มชะลอการลงทุนด้าน AI หรือเปล่า แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าความเชื่อมั่นมันกลับมาเต็มร้อยแล้วค่ะ ทุกคนมั่นใจว่าเทรนด์ AI ยังไปต่ออีกยาวๆ ซึ่งแน่นอนว่า CoreWeave ที่ทำธุรกิจด้านนี้โดยตรง แถมยังมีของใหม่จาก Nvidia มาเสริมทัพอีก ก็เลยกลายเป็นดาวเด่นที่นักลงทุนให้ความสนใจเป็นพิเศษเลยค่ะ ใช่เลยครับ และปัจจัยสุดท้ายที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยก็คือ เรื่องของจังหวะการลงทุนครับ คือถึงแม้ว่าราคาหุ้นจะพุ่งขึ้นมาแรงมากๆ แต่ถ้าเราลองซูมกราฟออกมาดูนะครับ ราคาตอนนี้ก็ยังต่ำกว่าจุดสูงสุดที่เคยทำไว้เมื่อเดือนสิงหาคมอยู่ตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ สิ่งนี้แหละครับที่ทำให้นักลงทุนหลายคนมองว่า เฮ้ย นี่มันคือโอกาสทองในการเข้าซื้อหุ้นพื้นฐานดีในราคาที่ยังไม่แพง หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าช้อนซื้อตอนย่อ หรือ buying the dip นั่นเองครับ พอเห็นภาพรวมครบทั้ง สาม ข้อแล้วก็ถึงบางอ้อเลยค่ะ ว่าทำไมถึงน่าสนใจขนาดนี้ แต่สำหรับสายเทคนิค หรือคนที่อยากจะหาจังหวะเข้าจริง ๆ เนี่ย ก็คงอยากเห็นตัวเลขกันแล้วใช่ไหมคะว่าสัญญาณทางเทคนิคตอนนี้มันบอกอะไรเราบ้าง มาค่ะ เรามาส่องตัวเลขสำคัญสำคัญกันดีกว่า ได้เลยครับ มาดูกันที่ตารางนี้เลยนะครับ อย่างแรกเลยคือ แนวต้านที่ หนึ่งร้อยห้าสิบจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ อันนี้เปรียบเหมือนเพดานที่ราคายังพยายามจะฝ่าขึ้นไป ส่วนแนวรับที่ แปดสิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์ ก็เหมือนเป็นพื้นแข็งๆ ที่คอยพยุงราคาไว้ไม่ให้ร่วงลงไปครับ ต่อมาคือค่า อาร์ เอส ไอ ที่อยู่กลางๆ ที่ หกสิบสองจุดหนึ่งแปด อันนี้แปลว่าหุ้นยังไม่ได้ถูกซื้อมากจนเกินไป ยังพอมีพื้นที่ให้วิ่งขึ้นไปได้อีก ส่วนสัญญาณ เอ็ม เอ ซี ดี ที่เป็น bullish หรือเป็นขาขึ้น ก็เหมือนเป็นสัญญาณไฟเขียวบอกว่า ตอนนี้แรงซื้อกำลังมาเต็มๆเลยครับ แถมท้ายด้วยราคาเป้าหมายจากนักวิเคราะห์ที่ให้ไว้สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดห้าสอง ดอลลาร์เลยทีเดียวครับ โอ้โห ดูจากตัวเลขทางเทคนิคแล้วก็ยังดูดีมีอนาคตอยู่นะคะเนี่ย แล้วหลังจากนี้ล่ะคะ มีอีเวนต์สำคัญอะไรที่นักลงทุนต้องคอยจับตาดูเป็นพิเศษสำหรับ CoreWeave อีกบ้างไหมคะ มีแน่นอนครับ สิ่งที่ทุกคนจับตาดูกันตาไม่กระพริบเลยก็คือ การประกาศผลประกอบการในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ครับ นักวิเคราะห์เขาคาดกันว่ารายได้น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าสี่ พันล้านดอลลาร์ ส่วนกำไรต่อหุ้นหรือ อี พี เอส อาจจะยังติดลบอยู่เล็กน้อย ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของบริษัทที่กำลังโตเร็วและลงทุนเยอะนะครับ ตัวเลขชุดนี้แหละครับที่จะเป็นบทพิสูจน์สำคัญเลยว่า สิ่งที่ตลาดคาดหวังไว้กับ CoreWeave เนี่ยมันเป็นจริงแค่ไหน งั้นเรามาสรุปภาพรวมทั้งหมดให้ฟังง่ายๆ อีกครั้งนะคะ การที่หุ้น CRWV พุ่งขึ้นมาแรงขนาดนี้ ก็มาจาก สาม ปัจจัยหลักๆ เลย คือ หนึ่ง. การได้ใช้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจาก Nvidia ก่อนใคร สอง. ความเชื่อมั่นของตลาดที่กลับมาเต็มเปี่ยมกับการลงทุนใน AI และ สาม. จังหวะการเข้าซื้อของนักลงทุนที่มองว่าราคายังมีส่วนลดอยู่ โดยทั้งหมดนี้มี Nvidia เป็นเหมือนลมใต้ปีกที่สำคัญมากๆ คอยพยุงอยู่ข้างหลังค่ะ ถูกต้องที่สุดเลยครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ การที่ต้องพึ่งพา Nvidia มากขนาดเนี้ยมันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าคิดตามมาเหมือนกันนะครับว่า การมี Nvidia เป็นลมใต้ปีกที่แข็งแกร่งเนี่ย มันคือจุดแข็งที่สุดของ CoreWeave หรือมันอาจจะกลายเป็นความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดในอนาคตได้เหมือนกัน นี่คือคำถามที่เราอยากจะทิ้งท้ายให้ทุกคนได้ลองกลับไปคิดกันดูครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดการเจาะลึกหุ้นที่น่าสนใจแบบนี้อีก ก็อย่าลืมติดตามลงทุน .invest กันไว้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ